กระบวนการฟอกย้อมเส้นไหม การย้อมเส้นไหมเป็นการนำเส้นไหมที่ได้จากกระบวนการตีเกลียวเส้นไหม มาย้อมสีตามที่ผู้ปฏิบัติงานต้องการ โดยใช้หม้อสเตนเลสต้มน้ำ จากนั้นใส่สีที่ต้องการลงไปในหม้อ เมื่อสีผสมเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำแล้ว จึงนำเส้นไหมที่จะย้อมมาแช่ในหม้อ ก่อนการย้อมจะต้องทำการลอกกาวไหมก่อนย้อมด้วยการใช้ด่าง ต้มกับน้ำที่อุณหภูมิประมาณ 90 องศาเซลเซียส พอจะเอาไหมลงให้ลดอุณหภูมิลงให้เหลือ 70 องศาเซลเซียส การย้อมสีเส้นไหมมีขั้นตอนดังนี้ 1. ต้มน้ำโดยใช้หม้อสเตนเลสและใส่สีลงไปในหม้อสเตนเลส 2. นำเส้นไหมที่จะย้อมแช่น้ำธรรมดาก่อน จากนั้นบิดให้หมาด แล้วจึงใส่ในห่วง และแช่ลงไปในหม้อสเตนเลส 3. ยกเส้นไหมขึ้นขึ้นลงลงเป็นระยะระยะ เพื่อทำให้เส้นไหมติดสีให้ทั่วทุกจุด 4. นำเส้นไหมที่ได้จากการย้อมไปกระตุก และตากให้แห้ง